กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรวัดใจนะคะพี่น้อง หวยลาววันที่ สิบห้า ศูนย์เจ็ด หกสี่ นะคะ ก็มีแนวทางมาฝากเช่นเคยนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะพี่น้องมาฟังคำเตือนนิดนึงค่ะ คำเตือนตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ในการเสี่ยงโชคนะคะพี่น้องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาเลยค่ะพี่น้อง ส่วนหวยลาวพัฒนานะคะ สาวออนก็มีเลขกำลังวันมาฝากนะคะ เลขกำลังวันของเราก็มีหกศูนย์เจ็ดสามสองสี่นะคะพี่น้อง เลขกำลังวันหวยลาวพัฒนานะคะ ส่วนตัวเด่นก็จะเด่นสองแล้วก็เด่นเจ็ดแล้วก็เด่นสามนะคะพี่น้อง ส่วนตัวเด่นที่สาวออนชอบเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเอาเลขกำลังวันในตารางนะคะ ไปจับคู่ได้นะคะพี่น้อง ตัวเด่นที่สาวออนชอบนะคะ เด่นสองเด่นสามแล้วก็รูดนะคะ วิ่งรูดได้นะคะเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเจาะเลยค่ะ ที่สาวออนจะให้เป็นแนวทางนะคะพี่น้อง ส่วนหลักสอง หลักสองที่สาวออนจะให้ก็เป็นสองห้าค่ะพี่น้องสองห้าเนาะ ตัวแรก แล้วก็สองสามค่ะพี่น้องสองแปดจ้าพี่น้อง ตัวเด่นนะคะ ส่วนหลักสามเด่น ตัวเด่นของเราก็จะให้ชุดละสามหางนะคะพี่น้อง ถ้าใครชอบก็ตาม ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องสามหนึ่งจ้ะ แล้วก็สามแปดสามเจ็ดจ้า ส่วนหลักเจ็ดนะคะ ส่วนหลักเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดหก เจ็ด สาม เจ็ด เก้านะคะพี่น้อง ส่วนตัวที่สาวออนชอบนะคะ สาวออนชอบตัวนี้ค่ะพี่น้อง เจ็ดสามนะคะ แล้วก็ สองสาม สามหนึ่งนะคะพี่น้อง ตัวที่สาวออนจะเน้นให้เนาะพี่น้อง ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเอาตัวเด่นตัวรูดของเรานะคะ ไปจับใส่กับเลขกำลังวันหรือไปจับใส่กับเอ่อ เลขที่พ่อแม่พี่น้องชอบได้นะคะ เป็นไงบ้างคะผลของสาวออน มีตัวไหนโดนใจของพ่อแม่พี่น้องบ้างไหมเนาะ ส่วนแนวทางหวยลาวพัฒนาของสาวออนก็มีเพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ชอบตัวไหน เล่นตัวนั้นนะคะพี่น้อง สนับสนุนรัฐบาลนะคะพี่น้อง ก่อนออกไปสาวโอนก็ฝากนิดนึงนะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวออนด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับแนวทางของสาวออนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ